วันนี้นะคะเราจะพาน้องเปอร์โยไปเล่นที่บึงทุ่งสร้างกันค่ะทุกคน เราจะพาน้องเปอร์โยไปเล่น balance bike ที่อาเกมเขาซื้อให้ปาไปล้างหน้าปาลุกไปสวนกัน เอ
เร็ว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 
๊ เร็วไม่ได้ได้แค่นี้ ครับ ไหนเล่นอะไรจะเล่นเหรอ
เย็น เล่นไหม โอเล่นจริงจ้าจ้า
หนึ่งสอง สวัสดีค่ะทุกคนอันนี้ก็อยู่ในช่อง Geytty อาร์วันนี้นะคะ เราจะพาน้องเปอร์โยไปเล่นที่บึงทุ่งสร้างกันค่ะทุกคน เราจะพาน้องเปอร์โยไปเล่น balance bike ที่พี่เกมเออต้องเรียกว่าอาเกมสิเอออาเกมเขาซื้อให้ ตอนนั้นที่อาเกมซื้อให้ก็คือน้องเปอร์โยยังเล่นไม่ค่อยคล่องนะคะ แต่ว่าตอนนี้น้องเล่นคล่องแล้วก็เลยเดี๋ยวจะพาไปปั่นยาวๆกันเลยที่บึงทุ่งสร้างนะคะ แต่ว่าตอนนี้ อาการเป็นยังไงคะอ้วน
อุ๊ย acting acting ใส่กล้องด้วย
นอนเพิ่งตื่นค่ะทุกคนนี่ก็เป็นเวลาหกโมงแล้ว นอนตั้งแต่สี่โมงเย็นก็เลยเออต้องปลุกแล้วแหละ เดี๋ยวตอนกลางคืนจะไม่หลับไม่นอน งั้นก็ปาลูกปะไปเดินสวนปะไปเดินสวนกัน ไปเปล่า ไปเปล่า ไปบื้นบื้นไหม บื้นบื้นสวนไหม
อืม <chuckles>
ไปใช่ปะ ไปเนาะ
<laughs> อันนี้รู้เรื่องยัง
โอ๊ยพุงใคร พุงใคร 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 <laughs> เขินไม่ไหวปาไปล้างหน้าปาลุกไปสวนกัน
อ๋อ
ถ้างั้น งั้นแม่ไปก่อนนะ แม่ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย ไปใช่ไหม ไปไปล้างหน้าก่อน โอเคค่ะทุกคน งั้นเราเปิดวาร์ปไปที่บึงทุ่งสร้างกันเลยดีกว่า โอเคค่ะทุกคนเรามาถึงที่บึงทุ่งสร้างกันแล้วนะคะ ฝั่งนั้นเขาก็จะเต้นแอโรบิกกันเราจะเต้นไหม เราก็ใส่เท้าไงนี่นี่จักรยานไปเราไปเล่นข้างในกันเลยดีกว่า
นี่ วิ่งวิ่งวิ่งเร็ว
ไหนสวนไปทางไหน นี่ ผู้ชำนาญทางนะคะทุกคนเปอร์โยเข้ามาบ่อย แต่ว่าวันนี้วันนี้ตื่นตื่นซะเย็นจนค่ำเลย มืดละ ไหนนี่อะ ไหนเล่นโชว์เลยไป
ไปเลยลูก
ลุย ไปลุย นี
เร็ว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 
่ เร็วไม่ได้ได้แค่นี้ ไหนหนูจะไปทางไหน ไปทางนี้เหรอ ไปเลย โอ้เพื่อนเยอะแยะเลยอ้วน อ้วนเพื่อนเยอะแยะเลย ก็จะเป็นงึกงักงึกงักหน่อยนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ เล่น balance bike มันต้องมี safety เว้ย แต่เปอร์โยอ่ะเขาแบบว่าเขากลัวเจ็บ เขาจะค่อนข้างแบบยองทะนุถนอมตัวเองมาก ไหนไปทางไหนไปทางไหนต่อ นี
นี่
โอเคไป เหมือนเดินเอาอ่ะ
<laughs>
จริงๆ balance bike มันต้องแบบทืดไปเลยนะ เกมเคยบอกค่ะทุกคนที่เขาแบบตั้งใจที่จะซื้อ balance bike ให้เปอร์โยเขาบอกว่าสามปีอ่ะ ถ้าเกิดเล่นเก่งอ่ะ ลงแข่งเลยเกมบอก แต่สภาพดีไม่น่ารอด อ๋อมองเพื่อนมองเพื่อนใหญ่เลย มองเพื่อนใหญ่เลย เรามาค่ำเกินไปอ่ะทุกคน มันก็เลยแบบว่าบรรยากาศมันก็เลยแบบว่ามืด <laughs> มืดแล้ว
มืดมาก
อืมเฮ้ย ชิงช้าแกว่งเอง
อย่าอย่า
ชิบหาย
อย่าแซว พี่เกมมาเล่นเป็นเพื่อนประโยชน์แหละ
อะทีละอย่างลูกทีละอย่างอ้าเยี่ยมเป็นไงล่ะ
โอ้ย ได้เวลาสนแล้ว
เอาละค่ะ คือก็จะเปลี่ยนคอนเทนต์แล้วนะคะ ว่าไม่ได้พามาขี่ balance bike ค่ะ ครับ เอาขึ้นนี่เหรอ เอาหนึ่งสองอึ๊บ ไป
เปลี่ยนคอนเทนต์แล้วเนาะ เอออุ้ย
ก็ลงดินไปเลยสิคะ
ยิ่งเลยยิ่งเยอะประสบการณ์ลูก เออปัดปัดเปื้อนเปื้อนเปื้อน อีกสักรอบไหม อีกสักรอบปะ
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
สักรอบไหมลูกปะ อ๋อปาดปัดให้หน่อยแม่
อ๋อ เอาไหนถอดเท้าเหรอ ไม่ถอดหรอกลูกต้องใส่นะ ต้องใส่นะ ไปเล่นต่อ ทิ้งจักรยานแล้วเหรอ ทิ้งจักรยานแล้วเหรอ ไปเอาจักรยานหนูซิน่ะ
ไปเอามา ไปเอาของหนูเร็ว เดี๋ยวเพื่อนเอาไปนะ อ๋อ
ไหน
อ๋อ
ไหนก็ไปเอาสิ
อุ๊ยเพื่อนมาเหรอ
ไหน ครับ ไหนเล่นอะไร
อ๋อทิ้งอีกแล้ว เอ้าอ๋อชิงฉากอะ
เล่นฉากชิงช้าเหรอ จะเล่นเหรอ
เย็น เล่นไหม โอ้เล่นจริงจ้าจ้า
ชิงช้า หนูเล่นได้แล้วเหรอ
จะรอดไหมเนี่ย
เดี๋ยว นี่ไงหันหลังมาสิ
เออ เออ เอาเออ อย่างนั้นแหละ เออ โอ้ยตูดใหญ่เบ้อเร่อ
เอ๊ะ
โอเค ไหนลองปล่อยแก เออ <laughs> เหมือนบอลลูนเหมือนลูกบอลทรงตัวอะ
คนเริ่มทยอยออกจากอันนี้ไปแล้วค่ะทุกคน เขาจะปิดประตูร้านเราหรือเปล่า
<laughs> เราต้องปีนกลับบ้าน
จริงๆ คือแบบว่าตั้งเวลาไว้จะมาตั้งแต่ห้าโมงเย็นไว้ทุกคน แต่ว่านี่ไม่ยอมตื่นบุกไงก็ไม่ตื่น ย้ายที่นอนแล้วก็แล้วก็ไม่ยอมตื่น จนได้หกโมง ลูกไปเล่น balance bike ให้พี่ๆดูหน่อยเร็ว อืมๆโอเคค่ะ
อืม <chuckles>
ขอบคุณมากสำหรับความร่วมมือของเปอร์โยในครั้งนี้นะคะ โอ๊ย
ว้า <laughs> ไม่เป็นไร
ไปไปเล่นอย่างอื่นไปเล่นอย่างอื่นดีกว่าไป
เล่นอย่างอื่นเหรอลองอะไรที่มันท้าทาย
ไหนไปดูซิไปดูซิดูซิมีอะไรให้เปอร์โยเล่นได้มั่งฮะ
ประโยดูสาวเหรอ
ขี่จักรยานไปจีบสาวไปลูกไป ขี่จักรยานไปจีบสาวเร็ว
อ๋อไป
ไปลุย
อู้
นี่ชนไปเลย
ยกล้อยกล้ออ้วนยกล้อประโย
อ๋อ
ยกล้อเร็วลูก โอ้โอ้
โอ้ เอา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  อ๋อเอาขึ้นอ้าวไป ไปลุย
อ๋อหนูจะขึ้นเหรอครับ
เล่นอันนี้เลยเหรออ้วน
โอ้ โอ้
วิธีการจอดจักรยานที่ถูกต้องนะคะ
ไหนปีนลูกปีนลองปีนดู อ๋อแม่แม่ช่วยหน่อยครับ
โอ้ปีนอย่างนี้เลยเหรออ้วน โอ้ย โอ้ยหัวเด้อ หัวเด้อ ไป
มาลูกมา ลงทางไหน มาเดี๋ยวอารับเร็ว แม่มาแม่มา
หนึ่งสอง
<laughs> ว้าย
ครับ
โอ้อะไร
ไหนนะ รถ
อะไร อะไร
อะไรอ่ะ
ฮะ
อะไรวะ อันนี้อะไร อันนี้คืออะไร
อันนี้ เขาใช้ทำอะไรอ่ะ อ๋อจะไปปีนตรงนั้น
ปีนเป็นเหรอไหนไปไปดูอย่างอื่นกัน ไหนไปเอา ไปไปเดิน
ไหนรถอยู่ไหนรถอ้วนอยู่ไหนคนเอาไปแล้วหรือเปล่า
รถหนูอยู่ไหน ไปเดี๋ยวเราปั่นไปทางนี้ดีกว่า
เอ้า
ลูกจะไปไหน ลูกจะไปไหนลูก อีกเหรอ
อีกอีกทีอีกทีอีกที
โอเค อีกที
มาลูกมาเร็วมา ไปโยนเล่นอะไรอ่ะลูก
หมุนหมุน
เอาหมุนหมุนเหรอ
ยุงเยอะ
มามาลงมาเร็วเร็วลูกมาเร็ว สาวเยอะเขินสาวเหรอ
มาลงนี่เรามา หนึ่งสอง
<laughs>
อีกเหรอ
ชอบเหรอ นู่นไปตรงนู้นไหมสว่าง
ไปดูตรงนู้นไหมไปเล่นอันเหลืองๆไป
สว่างมาก นู่นนู่นไปเล่นเหลืองๆนู้นสวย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 
ไปเยอะ เอาไหนนี่เหรอ
จะปีนเหรอ จะโหนเหรอ
แรงเหรอ
โอ้โห โอ้โห
ทำไงทำไง
โอ้โห
เล่นยังไง
จะปีนแหละ
เล่นยังไงอ้วน ยกเหรอ เขาให้ยกเอาเหรอ
โอ้ ขอให้อันนี้ไหม
เขาปีนเขาโหนบาร์นะลูก
จับเรา ไหนว่าลองจับ
นะนะหนึ่งสอง
จับเร็ว จับเราเร็วข้างบน อึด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 ได้ไหมได้ไหม
ลูกกูเล่นกล้ามแล้วล่ะ
ได้ไหมได้ไหมหมายถึงแม่อะอุ้มลูกได้ไหม <laughs> อุ้ย
เฮ้ยทำเอง
นู่นนู่นไป
เย้ นี่นี่นี่เล่นนี่เล่นนี่ yellow อันนี้สีอะไรสีอะไร
สีอะไรสีอะไร สีอะไร เย้
yellow ก็คือ yellow รวมกันเป็นโย
<laughs> มารอรับแม่รอรับชี้อยู่น่ะ
มาเลยมาเลย
<laughs> นอนเต็มระบบไอ้เอาอีกไหมเอาอีกไหม
อ่อนเดี๋ยวคิดคิดดูทำคิด
โอ้ชอบตรงนั้นมากกว่าเหรอ
ไหนไหน ไปเลย อึ๊บ
ไหวไหมลูก
อึ๊บไหวไหมแม่
แม่ไหวไหม
เอาขึ้นไป อ่าต้องหมุนก่อนนะคะ ก่อนจะสไลด์ได้ต้องหมุนก่อนค่ะ หมุนเอาเร็วก่อน
มาลูกมาเร็ว มาลงเร็ว ลงฝั่งไหน ฝั่งไหน อ้วนฝั่งไหน
นี่นะ มาเลย
นั่ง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 โอ้
ตุ้ม
ไปนะ อีกอีก อีกเหรอ ทำไมชอบตรงนี้ เบอร์ดูหน้าแม่หน่อย
แม่เหนื่อยแล้ว ครั้งสุดท้ายแล้วนะ ไป ไป ฮึบ ฮึบ ฮึบ
แม่ไม่ไหวแล้วอะ <laughs> วันตั้งใจวันตั้งใจ
อ่ะหมุนหมุนหมุน
เล่นอะไรวะ มาได้ยังได้ยังฝั่งไหนฝั่งไหนเลือกหน่อย ฝั่งนี้ใช่ไหมฝั่งนี้ใช่ไหม
ฝั่งนี้มา เย
เออ
้
เก่งมากๆครับอุ้ยรถอยู่ไหนรถอยู่ไหนไม่ใช่เขาเอารถไปแล้วเหรอ
ไป ไปได้ ไปหารถเราสิ ไปหารถเราสิ เออ ไปไปเอารถ
รถอยู่นู่น
โย่สีเหลือง
โอ้
yellow
yellow yellow
โย่ โย่ อันนี้รอบสุดท้ายนะ
โอ้ยอยากกินชิงช้าชิงช้า
จริงจ้า
มีชิงช้า
จริงจ้า
โอเคนั่งตรงโอเค
ห้ามปล่อยมือนะ เหมือนนั่งทำ เอ็ม วี อ่ะ
มีความสุขไหมเนี่ย <laughs> อ้วน
happy อยู่ใช่ปะ
อ๋อ happy มากครับ happy มาก happy มากมากไม่ฝืน
ตกใจ โอ้ยจะลงก็ลง
โอ้โห ลงเองเลย
ไปเอาจักรยานไปปั่นเล่นแล้วก็กลับบ้านกัน
อันนี้นี่ปั่นจักรยานปั่นตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้ อ้วนถนนตรงนี้นี่เอาไปปั่นข้างหลังอ้วนอ่ะ
มาเร็วมา
วิ่งเร็ววิ่งวิ่งไปปั่นเร็วเร็ว
มาเร็วเร็วเร็ว
อ่ะฮะ อ่ะพอนะ
มาเร็ว
no no แม่ no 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 คือแม่ไม่ไหวแล้วทุกคนแม่ท้อคุณแม่ท้อแล้ว อ้วน